แล้วก็วันนี้จะมีข่าวดีมาบอกทุกคนด้วยนะคะคิดฮอดบ้านเด้พี่น้อง ด้วยกันจ้า
You think?
ที่จำได้ไหมคะที่ตั๋นเล่าไปก่อนทำงานได้แค่6 เดือน แต่ได้เป็นถึงแต่ตั๋นก็ได้อันนี้ด้วยนะคะ เป็นอันนี้วันไหนวู้มันกุ้งล้วนๆเอาเหนียวเอาวะ
Mm.
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องโบตั๋นอเมริกาค่ะ เพิ่งเลิกงานค่ะ แล้วก็ฝนตกนะจ๊ะพี่น้องจ๋าเปียกเปียกจืนจืนบรรยากาศรอบๆบ้าน โอ้ยโฮมก็ได้นี่ค่ะ เปียกค่ะ เดินกลับบ้าน หลายๆคนก็จะบอกทำไมไม่ขี่รถทำไมไม่ซื้อจักรยานทำไมไม่นู่นสะดวกแบบนี้ค่ะ ขอบคุณทุกการหวังดีนะคะ ไม่ตกแรงมันแบบตกลินๆนะคะเขาเรียกอะไรตกปล่อยๆบ่ <laughs> เนี่ยค่ะที่กังโฮมคือผู้งามแต่เอาโฮมออกถึงคือขี้ลายเลยเนี่ยค่ะโอ้ยดูบรรยากาศ แล้วก็วันนี้จะมีข่าวดีมาบอกทุกคนด้วยนะคะดูนี่ค่ะเสบียงของเรานี่เตากำลังร้อนค่ะ ดูบรรยากาศท้องฟ้าวันนี้ค่ะ เมฆเยอะมาก ท้องฟ้าดูแบบว่าแบบแปลกๆไงก็ไม่รู้นะทุกคน คิดฮอดบ้านเด้พี่น้อง แนมไปนี่คันเห็นฝั่งไทยคือจั่งฝั่งไทยฝั่งลาวก็ยังพอว่าได้หายคิดฮอดอยู่เดะเนาะ อันนี้แนมไปไสก็บ่เห็นอิหยังเอาโลดย่างบนอันนี้เลยนะคะ ย่างบนฟอยล์
Mm.
I think they have people like who are helping cleaning all this
Think so?
Yeah.
Oh, wow. Why is he so big?
Look at this guy.
Oh my gosh.
ใหญ่มาก บอกเลย
Look at his leg. Then I'm gonna eat this. Yummy. The most yummy French fry.
โอ้ยน้องหมาเขาน่ารักมาก เลยเจอมี่หลบไป
See if I can find it.
ดูน้องหมา
See if I can find it.
นางแต่งตัวเป็นฮาโลวีนผีกระดูกน่ารักจังเลยสองตัวนะคะน่ะ ตรงนี้หมาตัวใหญ่มากดูสิสองตัวนั่นน่ะนอนอยู่น่ะสองตัวตัวใหญ่ด้วยนะ เริ่มสุกแล้วจ้า เหลืองแล้วจ้า หอมกรุ่นเลย มาเด้อจ้า มากินนำกันเด้อจ้า สุกแล้วจ้า มากินด้วยกันจ้า ไปกินตำบักหุ่งจนว่าแห้งเบิดเย็นหมดแล้ว แล้วอากาศหนาวด้วยอากาศ 18 องศาค่ะวันนี้เรามากินกุ้งใหญ่ ไม่ได้มากินธรรมดาเรามาฉลองด้วยนะคะ
Whose idea was this?
Before
It's cold
me I wanna
and windy on the ceiling, on the roof.
do not complain
Oh, yes.
แต่ก็จะมีข่าวดีมาบอกทุกคนเนาะข่าวดีอีกแล้วนะคะ ที่จำได้ไหมคะที่ตั๋นเล่าไปก่อนหน้านี้ที่มาอัปเดตการทำงาน6เดือนในอเมริกานะคะ หลังจากวันนั้นที่ตั๋นเล่าเรื่องไปนะทุกคนได้ประมาณ 2 วันนะแล้วทีเนี้ยผู้จัดการตั๋นอะก็เลยมาบอกตั๋นประกาศว่าตั๋นนะคะ เป็นพนักงานดีเด่นประจำไตรมาสนะคะ I am the associate of the quarter.
Yay!
Yeah, he knows it, but he don't know how they telling me. So I
Yeah, you gotta tell me.
ตั๋นดีใจมากเพราะว่าทำงานได้แค่ 6 เดือน แต่ได้เป็นถึงพนักงานดีเด่นประจำไตรมาสนะคะ 3 เดือน เดี๋ยวตั๋นจะเล่าเป็นภาษาอังกฤษนะคะว่าผู้จัดการเขาเล่ายังไง So like on that day, my manager, he told me about I am the associate of the quarter. So every morning we have huddle. It's called huddle.
Huddle, yeah.
Huddle, yeah.
To talk about
Yeah, it's a meeting in the morning every day. So
what time? Like the first?
like before the store open, like 9, like 9, 9:15,
Mm. Mm. Okay.
because my store, they open at 9:30. They talk about this, like how we gonna get credit card, how we gonna be good at service, customer service, blah, blah, blah. They talk like a normal. So and then he was like, "All right, everybody, we have a big news to announce." And then it was on like, "Hey, what is it?" Blah, blah, blah. And manager, he was like, woohoo! <laughs> He called everyone to quiet and he said, "Botan." I was like, "I drinking coffee, babe." And he was like, "Botan, come up to the front." I was like, "Oh no, what happened?" And I put my coffee down on the floor.
You scared?
No, I kind of like excited. And he said, "Okay, so Botan, she is the associate of the quarter." And everyone like, "Woo!" Everyone clapping hand, and the store manager was there too. Manager, he said, "Yeah, she's so."
Oh, oh,
<laughs> ทุกคนยังอยู่ดีไหมคะ โทรศัพท์ลอย
oh.
โอ้ตายแล้ว ไม่ใช่ผู้จัดการเป็นคนเลือกเองนะคะ ว่าใครเป็นผู้พนักงานดีเด่นประจำไตรมาสก็คือเพื่อนๆในกลุ่ม ไม่ใช่ในกลุ่มเพื่อนๆทั้งหมดในร้านนั่นแหละค่ะ เป็นคนโหวตเขาก็จะมีกระดาษมาให้แล้วก็ให้เขียนชื่อแล้วก็เขียนเหตุผลว่าโหวตให้ใครนะคะ ใครที่ได้ผลโหวตสูงสุดถึงจะได้เป็นนะคะ ซึ่งตั๋นก็ได้ผลโหวตสูงสุด เพื่อนตั๋นอีกคนหนึ่งที่เป็นคนญี่ปุ่นนะคะมีเย่ก็ได้ผลโหวตสูงเหมือนกันนะคะ But I got more than her, but last time she got a lot. So me, she is an associate of the quarter last time, but this time is me. So my store manager say a lot of people write about me so good, like she's so sweet, she's so like a hard worker, she like supporting, and I say like, "Thank you so much." I show everyone. แต่ตั๋นก็ได้อันนี้ด้วยนะคะ เป็น gift card นะคะ นี่ก็คือรางวัลนะคะ เป็น100ดอลลาร์ เอาไว้ช้อปปิ้งในร้านบริษัทของตั๋นนะคะ หัวหน้าตั๋นให้นะคะ Manager give it to me and just say about I got it, I do this way. I say thank you, thank you, thank you. ตั๋นก็ไหว้รับด้วยนะคะ ตอนที่ผู้จัดการตั๋นให้นะตั๋นก็ขอบคุณค่ะ นั่นก็คือเรื่องราวนะ That's the story. So okay, let's eat. มากินกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะกินไปคุยไปเนาะโอ้ย
All right. You think it's cooked?
ฉลอง
You can try it first.
เอาตัวใหญ่ก่อนเลยนะคะ
You think it's done?
Yes, honey, look.
We will see. We will see. Is this the, oh, this is the fry plate.
You don't have to eat it if you don't want to eat it, babe.
It's the fry plate. No, you want to try first?
เอาคนละตัวไปเลย
You have to be the tester.
ไม่ตายหรอกเจอมี่
Oh, who's gonna eat these? You gonna eat this?
อุ้ยหวานมาก sweet.
What, this? Potato.
จะมา potato นี่
Potato. All right.
มาจ้าทุกคนคำใหญ่ๆ ขออนุญาตเพื่อนหน่อยนะคะ กินน้ำกันจ้า
All right, cook.
อืม
Hmm?
อืม
Man, their head is so big. Can you even eat it?
ตั๋นซื้อตัวใหญ่ เพราะตั๋นชอบกินหัวมัน
What?
อิ่มเฟรนช์ฟรายใช่ไหม
We should have. What are we gonna do with all this trash? That's gonna be hard, huh? We should have brought a bag,
I live in never.
huh? We should have brought a bag, huh?
อืม
Have to go get one.
Because I prepare everything by myself. No one help me.
Yeah, because I working. Babe, we gonna tell about how we all both working so hard today?
อืม
Yeah, me too. Me husband, right?
อืม พาน้ำจิ้มซีฟู้ดมาด้วยนะเนี่ยมันซื้อเป็นขวดมา อืม
Mm. What's up?
You can try seafood sauce. อืม อืม
It's a big shrimp.
แต่บอกฝรั่ง
Mm. How many we cook? How many you grill?
เอ๊ะ
Eight? How many was in the box? You grill all of them?
อืม
It just eight in the box?
เนี่ย 2 pound.
But they're so huge, huh?
อืม พริกหวาน
Mm.
ส้มตำก็แซ่บ Can you speak Thai? มากินข้าว
What's that mean?
Come enjoy. มากินข้าวด้วยกันครับ
Magin cow. Magin cow.
ด้วยกันครับ พอได้ตำแหน่งแล้วใช่ไหมคะ เขาก็จะมีการติดรูป เขาก็จะมี certificate ใบประกาศนียบัตรให้มั้งคะ แต่เขาจะติดบนผนัง มาละเอาตัวใหญ่ไม่ใช่อะไรนะจะมีคนชอบกิน หัวกุ้งมาก
Oh my gosh, look at his brain.
มีใครชอบกิน หัวกุ้งเหมือนตั๋นไหมคะ
You're gonna sucking his brain?
Yeah, I love it.
Why? Thai people love it?
Yeah. อุ้ยดูมันกุ้งค่ะ
<laughs>
ยานหัวกุ้งฝรั่งยานหัวกุ้ง
Brain. Brain like zombie.
ลูกลูก
No.
อืม อืม
So zombie.
แซ่บอืมข้าวเหนียวเอาวะ
Mm.
จกข้าวเหนียวจกโชว์พี่น้องนะ โอ้ยจะเป็นคำหน่อย คำใหญ่ๆ
No, that's okay. Because we're kind of snacking a lot today.
อืมน้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้อง
I think this is the last day we can eat outside for like a couple months.
ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดอืม
Look at the butter, it's frozen.
เนยแข็ง
Too cold out here.
แซ่บดีอ่ะ
One, two,
กินไปหนาวไป
oh, three butts. Shrimp butts.
อือโอ้ดูค่ะ มันกุ้งล้วนๆ หรือขี้ก็ไม่รู้ <laughs> กินแล้วขี้ขึ้นสมองแน่
Mm.
ลูกโอ้
Oh, wow, a lot of brain.
Yeah, eat it. You wanna try?
No, honey. <laughs>
มันมากอ่ะ อืม อร่อย
A lot of brain. Oh, crazy. Hope you're not get sick. You're not cold?
อืม
You always say you're cold. How you're not cold now?
เพราะว่ากินอยู่มันแซ่บ มันก็เลยลืมหนาว อืม
It gets dark really early now, too.
อืม เริ่มมืดแล้วเนี่ย นั่งกินได้แป๊บเดียว
Really proud of you, honey. You know that? So proud.
When I told you what you're feeling when you heard I'm say it.
I was really happy for you, babe, because a lot of fan club not know you work really hard and you give it more than 100%.
ปกติก็ทำงานเร็วอยู่แล้วนะคะ ทำงานเร็วทำงานหนัก พอได้ตำแหน่งเป็นพนักงานดีเด่น แลนเร็วกว่าเก่าอีกพี่น้อง จากเหตุงานแลนเร็วอยู่แล้วแลนไวกว่าเก่าอีกนะคะก็ดีใจนะคะ ตั๋นก็ดีใจมากเนาะมันเป็นงานครั้งแรกของตั๋นในอเมริกา ตั๋นก็ไม่เคยทำงานมาก่อน ตื่นเต้นมากไม่ได้เซอร์ไพรส์เจอร์มี่นะคะ ทักไปบอกในไลน์เลยนะคะว่าเจอร์มี่ฉันมีข่าวดีจะบอกฉันได้พนักงานดีเด่นนะ เจอร์มี่ก็ดีใจมากนะคะ พอแค่เราทำงานหนักแล้วก็ทำในหน้าที่ที่ตัวเองรับผิดชอบดีที่สุด แล้วก็ไม่เห็นแก่ตัวแบ่งปันคนอื่นหวังว่าทุกคนจะ enjoy มื้อนี้นะคะก็ขอบพระคุณทุกคนนะคะ ฝากติดตามครอบครัวเล็กๆของเราอย่างนี้ไปตลอดนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าโบตั๋นอเมริกาก็ขอลาไปก่อน รับเลยติดเลยเนี่ย
What?
สำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยจ้า
Thank you.
มีความสุขหลายๆสวัสดีค่ะ
Thank you.
บ๊ายบาย
So yummy.